ก่อนอื่นก็ขอ แสดงความชื่นชมนะครับตัวแทนของเยาวชนทุกกลุ่ม นะครับที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือมีเป้าหมายในเรื่องของการปรองดองและอันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่เราได้มา ย้อนระลึกถึงการมีวันเยาวชนแห่งชาตินะครับซึ่งจะครบ ยี่สิบห้า ปี สำหรับที่ หลายๆคนได้พูดมานะครับผมว่าเป็นเรื่องที่ ล้วนแล้วแต่เป็นองค์ประกอบสำคัญของ การปรองดองทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในแง่ของมุมมองของปัญหาในบางจุดในบางกลุ่มไปจนถึงข้อเสนอแนะเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการในการทำงานนะครับ ประเด็นแรกที่มีการพูดถึงเรื่องของการที่แต่ละพื้นที่แต่ละชุมชน นะครับมีอัตลักษณ์มีเอกลักษณ์ของตัวเอง แล้วก็กิจกรรมก็ควรที่จะส่งเสริมตรงนี้พร้อมทั้งมีการแลกเปลี่ยนอันนี้เห็นด้วยนะครับแล้วก็รัฐบาลเองก็กำลังพยายามที่จะสนับสนุนโครงการในทำนองนี้ซึ่งจะมีการแลกเปลี่ยน ประชาชนและก็ที่สำคัญก็คือกลุ่มเยาวชน ให้เรียนรู้และก็เผยแพร่อัตลักษณ์วัฒนธรรมของตัวเองพร้อมๆกันไป ส่วนน้องที่พูดถึงเรื่องปัญหาของ อาชีวะนะครับก็ เห็นด้วยนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ขณะนี้เนี่ยจะต้องทำงานในเชิงรุกมากขึ้น นะครับไม่ควรจะรอให้เกิดปัญหาแล้วก็มาไล่ตามและพูดถึงการลงโทษอย่างเดียวแต่ว่าพยายามที่จะสนับสนุนให้เกิดกิจกรรมนะครับจะไปแก้ที่ปัญหาที่อาจจะวิเคราะห์ว่าเป็นค่านิยมบ้างหรือว่า มีปัญหาเฉพาะที่เกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่ก็ตามในเรื่องของสื่อนะครับซึ่งเป็นประเด็นถัดมาเนี่ย จริงๆรัฐบาลเริ่มต้นเมื่อปีที่แล้วก็คือการมีคลื่นวิทยุสีขาวสำหรับครอบครัวสำหรับเยาวชน และก็ต้องการจะทำเพิ่ม นะครับบังเอิญตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในช่วงรอยต่อ หลังจากที่เรามีกฎหมายใหม่ออกมาและมีองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่เนี่ย องค์กรนั้นเนี่ยจะต้อง รับนโยบายในเรื่องของการเปิดพื้นที่ให้กับกลุ่มต่างๆซึ่งเยาวชนก็จะเป็นกลุ่มสำคัญนะครับ
ลำดับต่อไปนะคะเรามาฟังความคิดเห็นจากผู้แทนองค์การคนพิการสากลประจำภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกค่ะขอเชิญค่ะ
ครับอยากจะเสนอว่าการศึกษานะครับคือเรามีสื่อเรามีอุปกรณ์การศึกษาที่พร้อมสำหรับคนพิการแต่สิ่งปลูกสร้างต่างๆนะครับซึ่งยังไม่พร้อมที่จะให้คนพิการได้เข้าไปใช้บริการนะครับ
ภาครัฐและภาคเอกชนควรส่งเสริมสนับสนุนการจ้างงาน โดยพิจารณาประเด็นที่ว่าจะดำเนินการอย่างไรหรือกระบวนการอย่างไรให้คนพิการมีงานทำและส่งเสริมโอกาสของคนพิการอย่างแท้จริงนะครับ
อยากจะฝากนายกว่า ช่วยหาตลาดนะครับและช่องทางที่จะทำอย่างไรให้นะครับสินค้าของเด็กและเยาวชนที่ผลิตขึ้นนะครับนำสู่นะครับ ประเทศเพื่อนบ้านหรือในตัวของประเทศไทยครับผม
ถ้าจะสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นได้หนึ่งต้องชี้แจงวัตถุประสงค์และเป้าหมายชัดเจนสองกำหนดวิธีการและแนวปฏิบัติให้ชัดเจนว่า ทำอย่างไรเรียกว่าปรองดองทำอย่างไรไม่เรียกว่าปรองดอง และสาม รณรงค์ประชาสัมพันธ์ติดตามผล และยกย่องบุคคลที่ทำปองดอง แล้วก็ตำหนิตีติงให้โทษกับบุคคลที่ไม่ทำให้เกิดความปองดอง
ครับผมปัจจุบันนี้ผมก็ยอมรับนะครับว่าทางผู้ใหญ่นะครับได้เปิดรับฟังความเห็นของเด็กมากขึ้นนะครับ แต่กับผมคิดว่า รับฟังความคิดเห็นของเด็กมากพอแล้วหรือยังครับ และรับฟังอย่างจริงจังหรือเปล่า แล้วในความคิดเห็นนี้จะนำไปปฏิบัติได้จริงหรือไม่นะครับ
ในส่วนของอยากที่ส่วนที่จะให้รัฐบาลช่วยก็คืออยากจะให้มีการเพิ่มจำนวนล่ามภาษามือ แล้วก็ครูสอนครูสอนครูหูหนวกที่สอนในโรงเรียนคนหูหนวกให้มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้นะครับในสื่อต่างๆ อยากจะให้มีล่ามภาษามือ แล้วก็มีบทบรรยายนะครับในทีวีเพิ่มมากขึ้นด้วยขอบคุณครับ
พื้นที่ที่มีความต่างนะครับความต้องการทางสังคมก็ย่อมต่างไปด้วย การพัฒนาทางสังคมใน จังหวัดพื้นที่ชายแดนภาคใต้นี้ ยังไม่ค่อยสอดคล้องกับความต้องการทางสังคมนะครับฝากองค์กรของรัฐนั้น ให้เข้าใจและก็เข้าถึงอย่างแท้จริงก่อนถึงจะได้รับการพัฒนาครับก็ขอบคุณครับ
อ่าคือเราควรจะให้ความรู้ประชาชนนะฮะความรู้ประชาชน ว่าว่าเราควรจะเลือกเลือกสื่ออย่างไรเราเราควรจะเลือกเลือกวิธีการหาความจริงอย่างไร อ่าพอพอเขาเขาได้รู้ความจริงเนี่ยมันมันความขัดแย้งมันก็จะน้อยลงนะฮะ
ในส่วนของนักศึกษาแพทย์และก็แพทย์จบใหม่ครับ หลายๆคนจะสังเกตว่าทำไมแพทย์จบใหม่หลั่งไหลไปอยู่เอกชนมากกว่ารัฐบาล เพราะว่ามีปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะครับ แล้วก็รวมถึงว่าการรับรองอนาคตของแพทย์จบใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยแน่นอนหรือว่ายังไม่ค่อยมั่นคงแต่อยากอยากให้รัฐบาลนั้นช่วยดูในเรื่องของตรงนี้นะครับ และเราเด็ก ๆ และเยาวชนเนี่ยพร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้กับท่านนายก และก็รัฐบาลที่จะทำให้ประเทศไทยนั้นเข้มแข็งแล้วก็แข็งแกร่งได้ด้วยสามัคคีครับ
ก่อนอื่นผมก็ขอ เอ่อ เน้นนะครับว่า วันนี้เนี่ยสิ่งที่ผมดีใจก็คือ หนึ่งเนี่ยเห็นความตั้งใจและความมุ่งหมายร่วมกันของเยาวชนที่บอกว่ามาในเรื่องของการปรองดอง กับสองเนี่ยที่ผมคิดว่า เป็นเรื่องที่ดีมากก็คือความหลากหลาย นะครับวันนี้ทุกภาค เป็นเสียงสะท้อนของหลายกลุ่ม แล้วก็ มีศักยภาพ นะฮะแสดงให้เห็นว่าเยาวชนของเราเนี่ย มีมีศักยภาพในเกือบทุกด้าน นะครับวันนี้อาจจะไม่ครบทุกด้านแต่จะเห็นนะครับว่ามีทั้งคนที่มีความเป็นเลิศทางวิชาการทางกีฬานะครับทางดนตรีศิลปะวัฒนธรรมการเป็นตัวแทนของชุมชนท้องถิ่นการเป็นตัวแทนของกลุ่มที่มีความต้องการเฉพาะ นะครับทุกคนแสดงออกถึงศักยภาพหมดซึ่งผมคิดว่าอันนี้ควรจะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนในการทำงานว่านี่คืออนาคตของประเทศนะครับก็อยากจะขอบคุณ เยาวชนทุกคนนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยมาเป็นแบบอย่างที่ดี ของคนที่นอกจากจะมีความสามารถมีความต้องการของตัวเองแล้วเนี่ยพร้อมที่จะสละเวลาแล้วก็สละ กำลังของตัวเองในทางความคิดเนี่ย มองไปในอนาคตบ้างมองไปในเรื่องของส่วนรวมมองไปยังกลุ่มอื่นๆนะซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิด พวกเราทุกคนสามารถทำได้อย่างนี้นะฮะจะเป็นพื้นฐานที่ดีที่สุดของการนำสังคมของเราเนี่ยกลับสู่ความสงบสุขและความปรองดองในที่สุดก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนสำหรับความเห็นที่มีคุณค่าแล้วก็ได้สะท้อนออกมาซึ่งรัฐบาลก็จะรับไปดำเนินการต่อไปขอบคุณครับ
ก็สำหรับงานนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีของของเยาวชน ไม่ว่าจะเป็นสาขาวิชาชีพใดหรือว่าจากที่ไหนก็ตามครับที่ได้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นในมุมมองของเยาวชนต่อเรื่องของการปรองดองกับรัฐบาล แล้วเขาเชื่อว่าประโยชน์ตรงนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นเป็นเหมือนกับเป็นแม่แบบในอนาคตว่าเยาวชนทุกคนนั้นก็เป็นส่วนสำคัญของชาติที่จะช่วยกันพัฒนา
ผมถือว่านะครับทุกเรื่องที่เยาวชนได้เสนอวันนี้ ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ และก็การสนับสนุนนี้ก็อยากให้เป็นสนับสนุนในทุกๆด้าน
เรารู้สึกว่าท่านนายกให้ความสำคัญกับเยาวชนเรามากเลย จากที่เรามองครั้งก่อนว่ามันเป็นเรื่องปกติ ที่ว่า นายกจะสนใจเรื่องกับในสภา ครับพอมาเจอครั้งนี้รู้สึกว่าเรารู้สึกว่ามีกำลังใจมากขึ้นนะครับ
ผมก็อยากจะให้มีการจัดงานกิจกรรมลักษณะอย่างนี้อีกในอนาคตนะคะเพราะผมคิดว่ามันมีประโยชน์มากเลยนะครับ
อยากให้จัดขึ้นทุกๆปีนะครับเพราะว่าท่านนายกจะได้รับฟังข้อคิดเห็นจากกลุ่มเยาวชนต่างๆนะครับแล้วก็ได้นำไปพัฒนาแล้วก็เป็นข้อคิดต่างๆที่จะพัฒนาวางแผนพัฒนาประเทศต่อไปครับ
เดี๋ยวต้องอัดเพิ่ม
เขากลัวนายกจะไม่ตัดไปอันหนึ่งก็เลยเผื่อมา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะดิฉันศรีสุดาวินิจสุวรรณค่ะวันนี้มาพร้อมกับนพจักรอาตนนท์นะคะเราทั้งสองคนเป็นผู้สื่อข่าวพิเศษที่ได้รับเกียรติมาพูดคุยกับนายกในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้จะมาพูดคุยกันในเรื่องของการใช้โซเชียลมีเดียกับโลกออนไลน์นะครับท่านนายก
ค่ะ
บนโต๊ะเราตอนนี้มีทั้ง Android มีทั้ง iPad มีทั้ง iPhone มีทั้ง BlackBerry คือปฏิเสธไม่ได้ว่าถึงวันนี้เนี่ยกลายเป็นว่าประเทศไทยเนี่ยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่เอาเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของโซเชียลมีเดียมาใช้อย่างมากท่านนายกมองในเรื่องนี้อย่างไรโดยเฉพาะเยาวชนนะครับ
BlackBerry อืม ค่ะ
คือผมว่าคงไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยแหละครับต้องถือว่าทั่วโลกนะฮะ
ครับ
ค่ะ
คือเทคโนโลยีเนี่ยจะเทคโนโลยีอะไรก็ตามเนี่ยครับเมื่อมันคิดค้นมันประดิษฐ์มันพัฒนาขึ้นมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
คนก็ต้องใช้แหละครับไม่มีถอยหลัง นะครับผมยังแทบไม่เคยเห็นเทคโนโลยีไหนที่มีมาให้ใช้แล้วก็คนไม่ใช้
ค่ะ
อืม
ยกเว้นแต่มีเทคโนโลยีดีกว่า <laughs> มาครอบลงไปอีกทีหนึ่ง
อืม ค่ะ
ทีนี้ตัวนี้เนี่ยที่มันผมคิดว่ามัน แพร่หลายมากเนี่ยก็เพราะว่า มันเป็นเทคโนโลยีซึ่งกำลังทำให้การส่งข้อมูลสื่อสารกันเนี่ย
ค่ะ
มันเร็วมันสะดวก
ครับ
นะครับแล้วมันก็ทำให้เราเนี่ยสามารถไปเชื่อมโยงกับคนอีกจำนวนมากได้อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน
อืม
ค่ะ
นะครับเหมือนกับก่อนหน้านี้พอ อินเทอร์เน็ต เข้ามาเนี่ยนะฮะก็เป็นครั้งแรกที่เราก็สามารถสืบค้นข้อมูลได้อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนนะสมัยก่อนนี่โอ้โหอยากรู้เรื่องอะไรไกลตัวสักนิดนึงนี่
อืม ครับ
เหนื่อยเลยนะครับไม่รู้ไม่ต้องไปหาผู้รู้ไปห้องสมุดไปอะไรแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะเจอสิ่งที่ต้องการหรือเปล่า
ต้องรอต้องรอด้วย <laughs> ค่ะ ค่ะ
นะครับเดี๋ยวนี้ก็ ปลายนิ้วมือ
อืม
นะฮะถ้าสืบค้นเป็นก็แป๊บเดียวก็ได้
อืม
ท่าน
ข้อมูลอาจจะถูกบ้างผิดบ้างนะครับแต่ว่าก็ยังได้มา
ครับผม ฮะ
แต่ว่าที่ไปอีกขั้นหนึ่งตอนนี้ก็คือว่าจากเดิมเนี่ยคนนึกภาพการใช้อินเทอร์เน็ตก็คือนั่งนั่งโต๊ะ
ค่ะ
มีคอมใช่ไหมฮะซึ่งต้องมีคอมพิวเตอร์มีอะไรต่างๆเดี๋ยวนี้เนี่ยอุปกรณ์ซึ่งมันพกพาได้
อืม ฮะ
มันเชื่อมโยงเข้าหากันทำให้เราเชื่อมโยงเข้าหากันได้แล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คาดหมายได้ว่ามันจะเติบโตเร็วมาก
ครับ อืม
ค่ะแต่แต่มองดูแล้วเนี่ยประเทศไทยตอนนี้รู้สึกจะกำลังเหมือนจะชะงัก
นะ
กับเรื่องของ
ใช่
สามจี ที่ท่านได้พูดไปตอนแรก
คือความความช้าล่าช้าเรื่อง
ค่ะ
สามจี เนี่ยเป็นเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ต้องพูดกันตามความเป็นจริงด้วยเหมือนกันว่าสำหรับประชาชนส่วนใหญ่ทั่วไปเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
การใช้เทคโนโลยีหรือใช้ศักยภาพของ สามจี จริงๆเนี่ย อาจจะยังไม่กระทบมากนัก นะฮะ
ค่ะ
แต่มันแต่มันสะท้อนถึง
ซึ่งซึ่งจะดีไม่ดีก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะว่า
อ่า
ยกตัวอย่างว่าการใช้บริการในเรื่องของโทรศัพท์ของเราเนี่ย
ฮะ
อืม
ก็ยังพบว่าเราก็ยังเป็นประเทศที่ใช้ในเรื่องการพูดคุยมากกว่าหลายประเทศซึ่งขณะนี้เขาก็พอพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นเรื่องการส่งข้อมูลที่ไม่ใช่เรื่องของเสียงแล้ว
ค่ะ
แต่มันสะท้อนถึงวิสัยทัศน์ของประเทศความพร้อมในเรื่องของศักยภาพเบื้องขั้นพื้นฐาน
ปัญหาคงไม่ใช่เรื่องวิสัยทัศน์นะครับมันเป็นปัญหาข้อกฎหมายล้วนๆเลย
อืม
ที่มันเกิดขึ้นมาในอดีตนะ
อืม
ค่ะ
ครับเพราะว่าผมผมไม่เชื่อว่ามีรัฐบาลชุดไหน
อืม
ไม่อยากให้มีเทคโนโลยีนี้เร็ว
ท่านก็อยากให้มี
เราก็อยากให้มีนะครับแล้วมัน
ฮะ
ค่ะ
ต้องลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานนี่ปัญหาก็คือว่าเรื่องนี้มันไปติดขัดมาโอ้โหถ้าจะเล่ากันเนี่ยผมไม่รู้เวลาจะพอหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะว่าตั้งแต่สิบ สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย คือคลื่นความถี่เนี่ย มันเป็น ทรัพย์สมบัติของชาติ
ค่ะ
แล้วก็ความตั้งใจดีของคนเขียนกฎหมายก็คือทำยังไงให้มันได้ประโยชน์สูงสุด
ครับ อืม
อืม
เขากลัวว่าเหมือนกับเราวิพากษ์วิจารณ์เรื่องสื่อมาตลอดใช่ไหมครับเรื่องโทรทัศน์เรื่องวิทยุเนี่ย
ค่ะ
ว่าเอาไปจัดสรรเสร็จแล้วก็หนึ่ง การเมืองก็เข้าไปยุ่งเกี่ยว
ครับ
ค่ะ
สองก็คือมีแต่เรื่องของธุรกิจ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นแทนที่จะได้ใช้คลื่นความถี่นำมาใช้เป็นสื่อในการที่จะเอาข้อมูลความรู้ต่างๆให้ประชาชนเนี่ย
ค่ะ
ก็เลยไม่เกิดขึ้น
ค่ะ
อืม
เขาก็เลยไปวางกติกาเข้มงวดกวดขันมากว่า
อืม
มีองค์กรอิสระมาจัดสรรอย่างนั้นอย่างนี้ ที่ผ่านมาก็เลยเกิดปัญหานะฮะเพราะว่าตามรัฐธรรมนูญเก่านะฮะ
ค่ะ
ครับ
อย่าเพิ่งถึงรัฐธรรมนูญใหม่เลยนะฮะ
อ่าฮะ
จะตั้งกทชกับต้องมีกสช
ค่ะ
ซึ่งเข้ามาทำเรื่องของคลื่นความถี่
อืม
โทรคมด้านหนึ่ง วิทยุโทรทัศน์อีกด้านหนึ่งแต่ว่าพอผลประโยชน์เรื่องนี้มหาศาลปรากฏว่า
ค่ะ
จนรัฐธรรมนูญ เปลี่ยนไปแล้วนะฮะคือถูกรัฐประหารร่างกันใหม่แล้วเนี่ยกสชยังตั้งไม่ได้เลย
ครับ อืมท่าน
เพราะอะไรฮะร้องเรียนกัน
ฮะ
นี่ก็มาแบบเดียวกันอีกแล้วนะครับก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยที่มันเดินไม่ได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องนโยบาย
ฮะ
นะฮะไม่ใช่เรื่องวิสัยทัศน์ไม่ใช่เรื่องอะไรกลายเป็นว่า โต้แย้งกันว่ากทชเนี่ยซึ่งยังไม่ใช่กสทชตามรัฐธรรมนูญใหม่
ค่ะ
จัดสรรคลื่นความถี่ออกใบอนุญาต สามจี ได้หรือไม่
ได้หรือไม่คือประเด็นนี้ได้หรือไม่เนี่ยวันพรุ่งนี้แปดโมง
อืมอืมอืม
เราก็หวังว่าอย่างน้อยคือได้ได้คำตอบชั่วคราวเท่านั้นเอง
เช้า ค่ะ
ว่าจะประมูลเดินหน้าประมูลได้หรือไม่
ในความในมุมมองถ้าท่านเป็นประชาชนไทยคนหนึ่งค่ะไม่ใช่นายกรัฐมนตรีท่านอยากให้คำตอบออกมาเป็นยังไงคะ
เออ <laughs> คือไม่จะเป็นไม่เป็นนายกเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนบอกว่าอยากอยากได้เร็วอะ
ฮะ
ค่ะ
อยากได้เร็ว
คือตอนนี้ทุกคนประชาชนก็อยากได้ท่านนายกก็อยากได้
อืม
ทุกคนในประเทศอยากที่จะได้แต่ว่ามันไปติดปัญหาตรงหลายๆคนชี้นิ้วไปที่ ที โอ ที หรือว่าทางทางด้านแคทเนี่ยท่านมองเหมือนกับที่หลายๆคนวิจารณ์กันไหมครับว่า ทำให้
คือคงต้องแยกแยกสองสองประเด็นนะครับประเด็นแรกผมต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าเราจะอยากได้หรือไม่อยากได้อะไรเนี่ยมันไม่มีใครมีสิทธิ์ทำผิดกฎหมาย
ค่ะ
ครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้ากทชเนี่ยเขาไม่มีอำนาจตามกฎหมายเนี่ย เราก็ต้องรอ
อืม
ค่ะ
นะซึ่งผมก็ยืนยันว่าถ้ามีการชี้ชัดเมื่อไหร่ว่ามันเดินไม่ได้เนี่ยนะครับรัฐบาลก็จะต้องเร่งผลักดันให้เกิดกสทชขึ้นให้เร็วที่สุดเพื่อ
ค่ะ
แต่ท่านไม่ได้สงสัยในเจตนาของทั้ง
มาผลักดัน
ที โอ ที หรือว่าทางแคทว่า
คือเจตนาก็ต้องบอกกันตรงๆนะครับ
ฮะ
ปัญหาของเรื่องของโทรคมเรื่องของ ไอ ซี ที ของเรามาตลอดแล้วก็ผมก็เพิ่งประชุมไปเมื่อวันศุกร์เนี่ยผมก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าเรามีมันมีมรดกตกทอดมา
ค่ะ
สอง สองอย่าง
ครับ
หนึ่ง เรามีรัฐวิสาหกิจ
ฮะ
ค่ะ
สองแห่ง
อืม
นะครับสองเนี่ยเรามีสัมปทาน
ค่ะ
กับผู้ประกอบการอยู่ นะฮะซึ่งการที่มีทั้งรัฐวิสาหกิจและก็สัมปทานในกิจการซึ่งมันเปลี่ยนไปแล้วคือสมัยก่อนในอดีตเนี่ยมันไม่เคยมีใครคิดว่านี่จะเป็นกิจการที่จะมีคนมาแข่งขันกันได้
ค่ะ
นะฮะเขาคิดว่าโอ้โหมันเป็นเรื่องของการลงทุนเครือข่ายโครงข่ายเขาก็ให้รัฐทำให้รัฐวิสาหกิจทำ
ที่ อืม ค่ะ ค่ะ
แต่นี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วปัจจุบันมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
ค่ะ